แต่ก่อนคุณแม่ผมจะ เวลานั่งเวลาเกิน 45 นาทีขึ้นไปแล้วผมจะเริ่มปวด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 แม่ผมก็จะบอกให้ทนใช้ทนเอาเดี๋ยว
ครับ
มันจะหายไป
อืม
ทนทนทนให้ได้ ผมทนไม่เคยได้เลยครับเพราะระหว่างทนมันอึดอัดมันหงุดหงิดมันเหงื่อแตกใจมันร้อนมันแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วเว้ยสุดท้ายก็ลืมตา
อืม อืม
ลุกขยับขาอะไรเงี้ยจนมาเจอพระอาจารย์คันชิตท่านก็เปิดวิดีโอให้ดูคนป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายที่ ใช้มอร์ฟีน
โอเค
ท่านก็สอนให้กำมือแบมือก่อนคุณลุงปวดตลอดเวลาไหม
อืม
ก็ปวดตลอดเวลาครับงั้นไหนคุณลุงลองกำมือแบมือกำมือแบมือนะไปเรื่อยๆกำแบกำแบ
อืม
แล้วท่านก็มาถามทีหลังว่าคุณลุงปวดยังปวดตลอดเวลาไหมตอนกำมือแบมือนั้นปวดไหมเอ๊ะก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ที่กำมือแบมือ
ก็สนใจเรื่องนี้อยู่
มาสนใจตรงนี้อยู่
อืม
ก็แปลว่ามันทริคนึงอ่ะในการย้ายความสนใจ
อืม
อืม
ขั้นต่อมาท่านก็ให้ลองอยู่กับความเจ็บปวด
อืม
เพราะว่าคนที่ป่วยระยะท้ายมันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วอ่ะถ้าไม่ฉีดมอร์ฟีนก็ต้องเรียนรู้การอยู่กับความเจ็บปวด
ครับ
ท่านก็บอกว่าความเจ็บปวดมันมาเนี่ยให้ลองสังเกตที่ใจเราก่อนเวลามันมาแล้ว
อืม
อะไรตามมา ความหงุดหงิดใช่ไหมว่าทำไมต้องมาเมื่อไหร่จะหาย
อืม
ครับ
ไอ้ความหงุดหงิดทางใจเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ทางกายก็ปวดไปอีก
อืม
เออ
แล้วพอปวดกายแล้วก็หงุดหงิดใจเติมเข้าไปอีก
ทำไม
อืม
มัน
ต้องเป็นด้วย
ใช่มันก็จะวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยจากไฟกองเล็กมันกลายเป็นกองใหญ่ขึ้น
อา
อืม
เรื่อยๆกองใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจากความคิดเรา
อืม
ครับ
ท่านก็บอกว่าอย่าไปผลักมันออกไปอย่าไปรังเกียจความเจ็บปวด
อืม
แล้วก็อย่าดึงเข้ามาว่ามามึงจะเจ็บแค่ไหนเดี๋ยวกูจะลองสู้กับมึงดูจะต้านกัน
อืม
เขาบอกไม่ต้องผลัก
ไม่ต้องไป
ไม่ต้องหนีไม่ต้องดึงเข้ามาอยู่ตรงกลางนิ่งๆ
ขนาดนั้นโอเค อืม
ดูที่ใจก่อนเวลาความเจ็บปวดทางกายมาให้ดูใจว่าใจเรากระเพื่อมไหมเราหงุดหงิดไหมใจเย็นๆก่อน เขาก็มาทำตามหน้าที่ของเขาเขาไม่ได้มีเจตนามาทำให้เราเป็นทุกข์
อืม
ก็ค่อยๆอยู่กับมันไปเฮ้ย มันเป็นกลายว่าเป็นผมว่าเริ่มอยู่ได้เริ่มอยู่ได้จนมันนานขึ้นเรื่อยๆนานขึ้นเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งก็จะมีจุดที่ ความเจ็บปวดมีอยู่แต่เราไม่เป็นทุกข์อ่ะ
อืม
เราก็ แปลกใจมากว่าเฮ้ยมันมีสภาวะนี้ด้วยเหรอวะที่ความเจ็บปวดมีอยู่แต่เราไม่ได้
คือเจ็บนะเจ็บเหมือนเดิมขาก็เจ็บเหมือนเดิมแต่ว่าใจเรามันไม่ได้
เจ็บใช่ ใช่ใช่ ไม่ได้ดีดดิ้นเนี่ยแล้วมันเป็นนิ่งๆแล้วก็อยู่กับมันได้แล้วความเจ็บมันก็เป็นกฎไตรลักษณ์เหมือนกันว่ามันค่อยๆจางหายไป
อ่าโอเค
อืม
มันหายไปแล้วเดี๋ยวมันก็มาใหม่มันก็เจ็บอีก
อ่า
ครับ
แต่ว่ากลายเป็นเราอยู่กับมันได้
อืม
กลายเป็นเฮ้ยผมนั่งได้นานขึ้นเรื่อยๆนานขึ้นเรื่อย
อืม
ก็เลยเก็ตว่าอ๋อจริงๆมันไม่ใช่ความอดทนแล้วเพื่อเอาชนะมันแต่ทำให้อยู่กับมันได้
อืม อ
อืมื
ม
จนผมคุยกับผู้ป่วยมะเร็งระยะท้ายเนี่ยที่พี่บางคนที่เขาตัดสินใจเลิกรักษาแล้วครับ
อ่า
แล้วกลายเป็นว่าเขาไปทำงานจิตอาสาช่วยผู้ป่วยระยะท้ายคนอื่นผ่านระยะเวลาไปกลายเป็นเขาหายเองโดยธรรมชาติ
อืม
อ๋อ
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้สนว่ามันหายหรือไม่หาย
อืม
เขาแค่ทำยังไงให้อยู่กับมันได้
อืม
ผมชอบคำนี้มากเลยผมรู้สึกว่ามันเหมือนเรื่องความทุกข์เลยอะ ใครจะบอกอยากลืมอดีตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เจ็บช้ำมา คนเราไม่ได้โดนอะไรฟาดหัวไม่ลืมหรอกหรือระยะเวลาไม่ผ่านไปแต่เขาอยู่กับมันได้อะ
อืม
อ๋อ
คือไม่หายไม่เป็นไรแต่กูอยู่กันได้
อืม
อันนี้ผมว่าสำคัญที่สุดเลยคือมัน
เอออันนี้สำคัญมากนะไม่ใช่คือคนชอบบอกว่าปฏิบัติธรรมแล้วเราจะไม่ทุกข์
อืมอืม
เออ
แล้วเราจะไม่เจ็บป่วยเราจะร่ำรวยเหมือนเดิมเราจะแบบไอ้ปัญหาที่มีอยู่มันจะหายไปอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ไม่ใช่ เออไม่ ไม่ใช่
มันก็ยังมีอยู่นั่นแหละแต่ใจเราไม่ได้เอาเก็บมาเป็นทุกข์ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับแค่อยู่กับมันได้อย่างไม่เป็นทุกข์จนเกินไปเนี่ยครับ
อืม อืม
อืม
ก็เลยช่วยเรื่องนี้มาเรื่อย
ก็เลยสนใจครับเพราะว่าก็คิดว่ามันเป็นการเตรียมตัวที่ดีสำหรับเราและอย่างที่สองคือ
ๆอ่า
เวลาไป เจอผู้ป่วยระยะท้ายเนี่ย ผมไม่ได้ไปให้อะไรเขานะเหมือนผมไปรับจากเขามามากกว่าเพราะว่าเวลาเห็นคนเป็นอย่างนั้นนะหนึ่งเรารู้สึกว่าบางคนอายุน้อยกว่าเราอีก
อืม อืม อืม
อืม
เรารู้สึกว่าโชคดีจังเลยที่กูไม่เป็นเขา
อืม
คือเขาลำบากกว่าเราอีกอ่ะเขาอายุ
<laughs> ครับ
อืม
น้อยกว่าเราอีกเขายังป่วยขนาดนี้สองคือบางทีมันจะรู้สึกว่า
เออๆ
เฮ้ยเรามันก็มีค่าอยู่นะแบบยังไปเป็นคนรับฟังเขาได้บ้างยังคลายทุกข์เขาได้สักนิดก็ยังดี
อืม อืม
ครับ
มันก็เหมือนกลไกทางจิตวิทยาที่ทำให้เรารู้สึกว่า เรายังพอมีประโยชน์อยู่บ้างเพราะคนเราถ้ารู้สึกว่าเรายังมีค่าอยู่บ้างมันจะ
อ่า
ไม่รู้สึก ด่าทอตัวเองหรือวิจารณ์ตัวเองว่าแบบเรามันไม่มีค่า
แล้วประเด็นเนี้ยครับอยากให้พี่อุ๋ยขยายนิดนึงว่าคนชอบเข้าใจว่าอุ๊ยผู้ป่วยหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ใกล้เสียชีวิตหรือป่วยหนักๆเราต้องเอาเทปธรรมะไปให้เขาฟังเอาหนังสือสวดมนต์ไปให้เขาอ่านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เออๆ
เออแล้วบอกให้เขาจะได้เออมีธรรมะจะได้ไปดีอะไรอย่างเงี้ยครับพี่อุ๋ยว่าไงครับ
แล้วเข้าไปเทศน์ให้เขา
ผมว่าถ้าคนกำลังจะตายถ้าตอนอยู่ไม่ได้มาสนใจอะไรแบบเนี้ยไปนั่งเปิดบทสวดมนต์ให้ฟัง
อืม
เขาก็เหมือนคลื่นเสียงอย่างหนึ่งอะเนาะ
อาจจะรำคาญด้วยนะ
เขาอาจจะรำคาญก็ได้ว่าแบบเออฟังก็ฟังไม่ออกสวดอะไรวะ
อืม
อืม
ครับต้องการบอกอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
เออหรือว่าแช่ง
อืม
เออ
เขาใกล้ตายเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหม
เออ
<laughs> คือผมว่าเท่าที่ผมได้ ศึกษาเรียนรู้มาจากผู้มีประสบการณ์ด้านนี้เยอะๆนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะ พูดให้นึกถึงสิ่งดีๆที่เคยทำมาในอดีตซึ่งมันไม่เกี่ยวกับศาสนาอะไรเลย
อืมอืม
ว่าเออ เนี่ยส่งลูกเรียนจนจบนะแบบเออเลี้ยงลูกมาจนโตเก่งจังเลยลูกตั้งหลายคนทำอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
เออจำหรือคนที่เคยทำบุญทำกุศลมาบ้างอ่ะจำได้ไหมเคยไปใส่บาตรที่นี่ที่นี่อ่ะหลับตา
อืม
คือง่ายๆทำให้จิตเป็นกุศลนะครับ
อ่า
ครับ
ตอนนั้นเท่าที่ทำได้แต่ถ้าเกิดมันทุกข์ทรมานมากๆแล้วหรือเขาทำอะไร มีกรรมมีอะไรมีปมในใจมา
อืม
ก็ต้องยอมรับแหละว่า จะมา เปลี่ยนปลายทางมันเป็นไปไม่ได้อะครับ
ในวินาทีเดียว
ก็ได้แต่
อืม
บางคนแล้วแต่บางคนชอบการสัมผัส
อืม
ลูบศีรษะจับมือ ก็บางคนก็ work
พี่อุ๋ยไปนวดเขาบีบ
ใช่บางคนถ้าเขาไม่ชอบพูดคุยเราต้องดูสัญญาณเขาอะครับว่าเขา
ลูบเขา
เป็นคนที่พร้อมจะรับฟังพูดคุยหรือเปล่าหรือแค่สัมผัสคือแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยจริงๆ
มันเคยมีแบบ moment ที่อุ๋ยเจอไหมอะที่ตอนที่อุ๋ยไปปฏิบัติธรรมครั้งแรกอะพลิกอย่างเงี้ย ที่ไปสัมผัสกับคนที่เขายังไม่ได้ มาทางเนี้ยสิ่งที่อุ๋ยใส่ลงไป
อ๋อหมายถึงว่า
อ๋อในวินาที
เออ
ไปเจอผู้ป่วยคนหนึ่ง
ผู้ป่วย
เออ
แล้วก็แบบว่าเออพี่อุ๋ยไปพูดไปทำอะไรสักอย่างแล้วเออเขา turn ได้เนี่ยเคยมีมั้งไหมครับ
เปลี่ยนชีวิตเขา
เออ
ที่เคยทำ
เคย ก็ตอนไปเจอพระอาจารย์คันชิตคอสนะครับที่ทำให้อยู่กับความเจ็บปวดได้ผมออกมาผมมาเจอคุณพ่อบุญธรรมผมเป็นมะเร็งระยะ
ครับ
เออเออเออ
สุดท้ายอยู่
โอเค
แล้วก็ท่านก็หงุดหงิด
เออ
ลูกชายท่านบอกว่าเนี่ยป๊าหงุดหงิดมากเลยตอนกลางคืนเวลาปวด
อืม
ผมก็เลยไปลองอธิบายสิ่งที่ผมเพิ่งเจอมาเลยเนี่ยว่าปฏิบัติแล้วมันเป็นอย่างนี้
อืม
ป๊าลองทำนะ ลองดูใจตัวเองก่อนเวลาความปวดมันมาอย่าเพิ่งหงุดหงิดอาจจะเริ่มจากกำมือแบมือก่อนย้ายความสนใจก่อน
อืม อืมอืม
อืม
พอ advance ขึ้นก็ค่อยอยู่กับมันค่อยๆอยู่กับมัน
อืมอืม
ก็ผ่านไปประมาณเกือบอาทิตย์นะครับก็กลับไปเยี่ยมอีกครั้ง ป๊าป๊าก็พูดกับผมว่าถ้าคิดว่าเรามีบุญคุณกันความเป็นพ่อเป็นลูกบุญธรรมกันเนี่ย สิ่งที่มาอธิบายแล้วป๊าป๊าได้ลองทำเนี่ย เรียกว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณที่ดีที่สุดที่เราเป็นพ่อลูกกันเลย
ยอด
คือ ท่านก็ ผมว่าท่าน get อะเพราะว่าอย่างที่บอกคนเราอย่างเราเราไม่ได้เจ็บปวดอะไรไม่มีใครสนใจมานั่งฝึกอะไรแบบนี้หรอก
อืม อืม
อืม
แต่คนที่ต้องเผชิญความเจ็บปวดอยู่ตลอดอะแล้วเขา ไม่ได้อยากจะใช้มอร์ฟีนตลอดเวลา
อืม
มันก็เหลือสิ่งนี้แหละที่จะช่วยเขาได้ครับเพราะ
อืม
อืม
มอร์ฟีนมี side effect นะครับถ่ายก็ยากท้องผูก แล้วก็บางคนเขาก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากอยู่กับความมึนๆง่วงๆตลอดเวลา
อืม ครับ
ก็อยากจะพูดคุยได้ปกติเจอหน้าลูกหลานคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นไอ้อะไรแบบนี้มัน ผมว่ามันเป็นของพิเศษมากเลยนะไอ้วิธีใช้ชีวิตแบบนี้วิชาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอีกมุมหนึ่งอะครับมุมที่พี่อุ๋ยเคยไปพยายามพูดกันแล้วสัมผัสกันแล้วอะไรกันแล้วแล้วเขาไม่เอาเลยหรือเขามาด่ามาว่ากลับอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออมี
อ๋อขนาด
เคยไหมครับ
ไหมฮะ
นั้นยังไม่เคยเขามาด่ามาว่าแต่ว่าแค่เห็นสัญญาณว่า
ไม่เอา
อิกนอ
เออไม่เอาแล้วก็
อืม
เราติดชอบสอนชอบพูด
อ่าอ่า
ครับ
มันจะเห็นขึ้นมาในใจเลยว่าหุบปากหยุด
อ่า
อ๋อได้ดูใจตัวเอง
แบบ ใช่ครับเขามาสอนเราเลยครับการไปทำอะไรแบบนี้มันจะเห็นใจตัวเองเยอะ
อืม
อืมอืม
ครับ
จะรู้เลยว่า มึงพูดเยอะไปละ
อืมอืม
อืม
หุบปากอยู่เงียบๆแค่นั่งบนที่ว่างอยู่ข้างๆเขาบางทีมันดีกว่าพูดด้วยซ้ำ
อืม อืม
อ๋
อืมอืมอืม
อืม
อ แล้วเคยไหมฮะคือแบบบางทีบางเคสพูดไม่ได้เลยอย่างเงี้ยพี่เขาไม่รับเลยอย่างเงี้ยเรามีวิธีการช่วยเขายังไงบ้างฮะ
ก็นั่งเฉยๆครับ
อยู่ตรงนั้นเลยให้นั่งเป็นเพื่อน
ใช่ครับ นั่งนั่งเงียบๆนี่แหละครับ
อืม
ผมว่ายากที่สุดแล้วนะสำหรับคนที่แบบ
คนชอบพูด
ไม่ชอบใช่สำหรับคนที่ไม่ชอบ dead air นั่งแล้วรู้สึกอึดอัด
<laughs> จริง
เงียบกันหมดอย่างเงี้ย
เออเออ
มันยากกว่าอีกแต่ก็ต้องทำอ่ะ
ครับ
มันก็เป็นการฝึกอย่างหนึ่ง
โอ
สำหรับ
แล้ว
้
ผมนะ
เคย